ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญ ช่องที่จะมา เรื่องของงานถักงานฝีมือกันนะคะ ที่เห็น
จากในรูปไปเมื่อครู่นี้นะคะ ก็คือผีไร้หน้านั่นเองนะคะ ซึ่งมาจากในการ์ตูนนะคะ ภาพยนตร์การ์ตูน เรื่องมิติมหัศจรรย์นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบนะขวัญดูครั้งเดียวก็เลยรู้สึกว่าน่ารักนะคะ ผีตัวนี้ถึงแม้จะดูร้ายๆไปบ้างอะไรบ้างนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าผีไร้หน้าเนี่ยเขาเป็นความเชื่อของญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ก็เป็นลักษณะรูปร่างเหมือนคนทุกประการค่ะ เพียงแต่หน้าเขาจะเป็นหน้าเกลี้ยงๆไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของเขานะคะก็คือเป็นตัวที่แบบชอบกดตามมุมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลอกลวงไม่ใช่หลอกเขาเรียกอะไรนะล่อหลอกหลอกให้ผู้มนุษย์แบบตกอกตกใจอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะคะ เป็นความเชื่อของทางประเทศญี่ปุ่นเขานะหรือคาโอนาชินั่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อของเขาจริงๆเนี่ยมันอ่านยากมากเดี๋ยวขวัญจะพยายามขึ้นชื่อให้แล้วกันนะคะไม่รู้ว่าจะออกสำเนียงผิดเพี้ยนอะไรหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นแล้วกันนะใครอ่านยังไงได้ก็ตามนั้นส่วนใครนะคะที่อยากจะถักนะจ๊ะเราก็มาดูกันแพรมนี่ค่ะหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะคะถ้าอยากถักนะคะอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และที่สำคัญเปิดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดพร้อมกันแล้วไปดูผีไร้หน้ากันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะก็ก่อนที่เราจะไปลงมือถักผีไร้หน้านะคะหรือคาโอนาชิกันนะคะก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้กันในคลิปวิดีโอนี้ดีกว่านะคะก็จริงๆแล้วนะคะเจ้าตัวผีไร้หน้าเนี่ยเขาจะเป็นผีที่เหมือนกับใส่ผ้าคลุมสีดำเนาะแต่โอเคขวัญขอใช้เป็น number สีนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าใช้สีดำเดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นกันได้นะจ๊ะโอเคก็ไหมขนาด4 ply เหมือนเดิมนะคะก็ใช้2สีค่ะตัวสีดำแล้วก็ตัวสีขาวนะคะแล้วก็เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ 4/0 นะคะวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็ไปลงมือถักเจ้าตัวผีไร้หน้ากันดีกว่าค่ะโอเคค่ะตัวผีไร้หน้าหรือคาโอนาชิของเราเนี่ยนะคะเขาก็ขวัญจะทำให้เขาเป็นเหมือนตัวตุ๊กตานะคะส่วนนี้ที่เราเห็นกันตรงนี้คือส่วนของแขนนะคะส่วนขาของเขาจริงๆแล้วเขาก็มีขานะเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าชุดผ้าคลุมเขาคลุมไว้อยู่นั่นเองนะคะโอเคเราก็มาเริ่มถักกันนะคะคือแขนขาเขาเนี่ย pattern เดียวกันนะคะเพียงแต่ตัวแขนเนี่ยเราก็ถักให้เขายาวขึ้นกว่าตัวขานิดนึงนะคะโอเคคล้องผมเป็นวงกลมเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตซูมสักครู่เราจะได้เห็นกันชัดๆนะคะจากนั้นแล้วก็จิ้มลงไปในห่วงเลยค่ะจากนั้นเกี่ยวเขาขึ้นมานะคะถักเป็นลักษณะของก้นหอยนั่นเองนะคะหรือ magic ring ถัก x ตัวที่1จิ้มลงไปในห่วงได้2ห่วงแล้วก็ x ตัวที่2 x ตัวที่3 x ตัวที่4 1 2 3 4โอเคเรานับทวนที่สันเปียเสร็จแล้วดึงเลยจ้าดึงนะคะแล้วเราก็ลอลิงหอหีบหรือเรียกว่าการจบ C นั่นเองนะคะโดยมากงานขวัญก็จะค่อนข้างจะให้จบ C กันอยู่บ่อยๆเนาะ ปึ๊บจากนั้นแล้วนะคะ ลอดผ่านเลยค่ะได้2ห่วงแล้วลูดผ่านออกให้หมด โอเคเราได้ตุ่มน้อยๆนะคะช่วงขา ฮึบ อ่ะโอเคยืดห่วงนิดนึงเราจะได้มองเห็นชิ้นงานนะโอเคขึ้นโซ่ตรงไหนถัก x ตรงนั้นค่ะจากนั้นแล้วปุ๊บจิ้มลงไปเหมือนเดิมหลักแรกนะคะ เราจะเพิ่มในปริมาณที่เท่ากันนั่นก็คือการใส่สคูลแม่4ค่ะนะคะก็คือเราจะซ้ำหลักเดียวกัน2ครั้งนั่นเองหรือขวัญจะเรียกว่าการถักตัว V นั่นเองจิ้มลงไปเป็นห่วงเหมือนเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมางัดปุ๊บ ให้เป็นห่วงมี2ไม้แบบนี้จากนั้นแล้วเกี่ยวค่ะพันหัวเข็มให้ไหมอยู่ข้างบน ก็อาจมีเบอร์บ้างอะไรบ้างนะคะเขาจะปรับตามจังหวะการเคลื่อนไหวนั่นเองนะก็อย่าเพิ่งนั่นนะจ๊ะ ความหัวเข็มจิ้มณจุดเดิมค่ะยังไม่ได้เลื่อนไปไหน V ตัวที่2จิ้มลงเหมือนเดิมปุ๊บในขณะเดียวกันเห็นไหมคะขวัญจะเอาปลายไหมขึ้นมาคือการเก็บชิ้นงานไปในตัวนะคะ เราก็จิ้มลงไปที่จุดเดิม อันนี้ก็คือ V ตัวที่3เราจะถักเข้ามา 4V นะคะก็4 2 8ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ทวนกันอีกทีหนึ่งนะคะโดยการถักแถวที่3แล้วก็แถวที่4เป็นปกตินะคะไม่เพิ่มไม่ลดเลยนั่นก็คือ 8x นั่นเอง โอเคเรามาดูกันนะคะเวลาที่เราจบ 4นะคะเราก็ จะแทงเต็มสันเปียแบบนี้ นะคะรวบไปเลยเต็ม2สันเปียปื๊ดรูดผ่าน โอเค ตอนนี้ว่าปลายเขาเนี่ยเขายังไม่งุ้มเนาะแล้วจะให้เขางุ้มนะคะก็กดเขานิดนึงโดยใช้ปลายกรรไกรนะคะ นิดเดียวพอให้เขาเป็นลักษณะเป่าน้อยๆโอเคถ้าเป็นปกติก็คือการจิ้ม1หลักต่อ1ตัว x เลยแบบนี้นะคะเกี่ยว งัดขึ้น ปลดออกใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้วยังงงสงสัยตรงไหนนะคะก็เขียนคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะจ๊ะ เดี๋ยวขวัญขอไปถักอีก2แถวก่อนจ้า โอเคขอเปิดไฟหัวโต๊ะแป๊บหนึ่งนะคะ1 2 3 4นะตอนนี้เรามา4แถวแล้วมาในแถวที่5นะคะแถวที่5ก็ขึ้นโซ่เหมือนเดิมค่ะนะคะจากนั้นแล้ว สันเปรียเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ขวัญจะเกี่ยวเส้นหน้าก็คือเส้นตรงนี้ นะคะ เส้นหน้าแบบนี้1นะคะแบบนี้ โอเคหลักแรกถัก x เป็นปกติจ้าถักเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เราเกี่ยวแค่ตัว x ขาเดียวนะคะเพื่อให้เขาเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือให้เขาหักงอ เป็นเหมือนพองๆชุดพองๆของเขานั่นเองนะคะหลักที่2เราก็ใส่ตัว x ตัวที่1ตัว x ตัวที่2ซ้ำลงหลักเดิมนั่นหมายความว่าเราจะถัก xv นะคะไปทั้งหมด4ครั้งเหมือนเดิมเพียงแต่เราจะเกี่ยวขาเดียวก็คือขาเส้นด้านหน้านั่นเอง x ตัวที่1 x ตัวที่2 x ตัวที่3ครั้งที่2ก็เป็นแบบนี้นะ1 2 3ครั้งที่3 1 2 3ครั้งที่4โอเคแล้วเราก็ จบ4โดยหลักที่1เหมือนเดิมค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมออกมาให้ได้2ห่วงแบบนี้แล้วก็ลูดผ่าน นะคะโอเคถ้าเราอยากให้เขามี เขาเรียกอะไรนะให้เขาเป็นทรงนะคะเราก็ จะทำการใส่ใยให้เขานิดนึงนิดเดียวพอนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะให้เขาแค่ เป็นทรงขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะโดยใช้ปลายกรรไกรช่วย อันนี้ก็เยอะไปปลดออก ถ้ามีเสียงแทรกอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้วันหยุดจ้าเด็กๆเขาก็กรี๊ดกราดกันไปตามเรื่องตามราว นะคะ เสียงพัดลมแทรกบ้างอะไรบ้างนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้แถวที่5เนอะ ถ้าส่วนขาเขานะคะก็คือ 6 7 8 3 แถวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะทรงนี้ นะคะ แล้วทำอีกชิ้นหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวแขนก็ทำไปกระทั่งถึง10 แถวนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขวัญไปถักตัว x นะคะเวลาถัก แทงเต็มสันเปียขึ้นโซ่ตรงไหนใส่ x ตรงนั้นนะคะชิ้นงานเขาจะได้ไม่เบี้ยวนะคะแล้วเราก็ซ่อนเก็บตัว เขาเรียกนะตอนจบสีได้เนียนนะประมาณนี้แทงเต็มสันเปียนะคะ1หลักต่อ1ตัว x นะคะอย่าลืมให้ได้12หลักต่อ1แถวแล้วก็หลักที่12นะคะในขาที่2เราจะไม่จบ C เลยนะคะเราจะทำเป็นลักษณะของงาน key cover ก็คือเราจะถักตัวโซ่เป็นช่องกลางนะคะก็โอเคโซ่1โซ่2โซ่3โซ่4โซ่5และโซ่6คือตรงนี้คืออะไรก็คือเป็นช่องใส่พวงกุญแจนั่นเองนะคะโอเคเรานับมาทั้งหมด6แล้วเนาะต่อไปก็7 8แล้วก็9พอ9โซ่แล้วนะคะเราก็โดดมาขาที่1นะคะจิ้มลงไปเลยค่ะในขณะเดียวกันก็ตวัดปลายไหมที่เป็นหนวดของ ตัวนี้เข้ามาเก็บเหมือนเดิมโอเคแล้วก็ถักไปทั้งหมด 12x เลยนะคะ แทงเต็มสันเปียเหมือนเดิมค่ะ โอเคพอเราได้ขาที่1 12แล้วใช่ไหมคะโดยมากตัวตุ๊กตาเราจะถักที่ตัวโซ่เลยใช่ไหมอ่ะแต่คราวนี้ไม่จ้าเดี๋ยวหนวดตรงนี้เราตัดนะคะก็ถักโซ่ต่อไปเลยค่ะอีก9หลัก1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9ให้เต็มเส้นนะคะถ้าเกี่ยวไม่เต็มเส้นจะเกิดอาการรีรันอย่างเมื่อครู่จากนั้นแล้วก็เนี่ยระวังมันพันกันนะคะตรงนี้ก็กลับมาที่จุดที่1ค่ะ นะคะจากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ จบ C ค่ะ ฮึบ ขึ้นโซ่1อึ๊บแล้วเราก็ถัก x ต่อนะคะอันนี้ก็คือแถวที่10งงไหมเอ่ย อ่ะกางขาเขาก่อน อึ๊บขออนุญาตเก็บโน้ตตรงนี้ไปก่อนอ่ะโอเคก็จะเห็นช่องเนอะช่องว่างตรงนี้คือช่องที่เราจะใส่ตัวคีย์ไม่งงกันเนอะอ่ะมาให้ดูกันอีกที12ก็คือขาอันที่2ใช่ไหมจากนั้นเราก็มาบวก9โซ่ก็คือ9ตัว x นั่นเองในแถวที่10นะคะจากนั้นก็มาบวกกับอีก12ในแถวขาที่1จากนั้นก็มาบวกกับอีก 9x ด้านอีกด้านหนึ่งรวมกันแล้วแถวนี้เราจะต้องได้42จริงไหมเดี๋ยวลองนับกันดูค่ะ แล้วก็42โอเคแล้วก็ จิ้มในหลักที่1เหมือนเดิมค่ะเกี่ยวไหมแล้วก็ทำการล่อหอหรือการจบ C นั่นเองนะคะเวลาเกี่ยวก็ พยายามจ้องมองกันนิดนึงนะคะโอเคเราก็ถักเป็นปกติแบบนี้ไปอีกสัก2แถวค่ะแล้วก็41 42นะคะแล้วก็จิ้มปื๊ดหลุดผ่านเลยค่ะจบ C นั่นเองหรือรอหอช่องกว้างตรงนี้นะคะใครจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะหรือจะกว้างกว่านี้เป็นลักษณะของกุญแจบ้านที่เป็นคีย์การ์ดก็แล้วแต่เลยนะคะบ้านใครบ้านมันนะคะก็ต้องไปวัดช่องกว้างตรงนี้เอาเองนะจ๊ะอ่ะนะคะตรงนี้ขวัญทำ mark ไว้เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้นะคะเราก็ถัก1 2 3 4ทั้งหมด5แถวนะคะอ่ะ5แถวจากนั้นแล้วก็ขึ้นโซ่เป็นจุดเริ่มต้นค่ะจากนั้นเหมือนเดิมค่ะขึ้นโซ่ตรงไหนถัก x ตัวนั้น x ตัวที่1 x ตัวที่2 x ตัวที่3 x ตัวที่ 4 นะคะ จากนั้นแล้ว เราก็x ตัวที่ 5 ขอโทษที 5xv นั่นเองนะคะ a 1 2 3 4 5 5x แล้วก็อันนี้เรามาดูตอนจบ a กัน a ของขวัญนะคะ ในสไตล์ขวัญจะเกี่ยวเส้นหน้าออกมานะคะ เกี่ยวเส้นหน้าออกมา 1 เส้น เกี่ยวเส้นหน้าออกมาในหลักถัดมานะคะ เกี่ยวให้เต็มเส้นเลยนะคะออกมาแบบนี้ จากนั้นแล้วปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 นะคะ ดูไม้แบบนี้นะคะ จากนั้นแล้วก็ปื๊ดตวัดครั้งที่ 1 ตวัดครั้งที่ 2 โอเค เราก็ทำ 5xa ไปแบบนี้ 6 ครั้งเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เราก็มาในแถวที่ 22 กันนะคะ หลังจากที่เราถัก 36x มา 5 แถวแล้วนะคะ ก็ ถัก 1x 2x 3x แล้วก็ x ตัวที่ 4 จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ถัก 4xa นั่นเองถัก a นั่นเองนะคะทำแบบนี้ไปทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ก็ 4xa นะคะ ลดจาก 36 นะคะทำ 4xa ไป 6 ครั้งเราก็จะเหลือ 30 จริงไหมก็ลองไปนับกันดูค่ะ ในแถวถัดมานะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นแล้วก็ถัก 3x ค่ะ 1 2 แล้วก็ 3 เห็นไหมคะ 3x จากนั้นเราก็ a เหมือนเดิมค่ะ 3xa นั่นเองนะคะ ก็ค่อยๆลดนะ ดูนะคะ 1 2 3 แล้วก็หลักที่ 4 และหลักที่ 5 เราก็เกี่ยวเส้นหน้าออกมาแบบนี้ จากนั้นเราก็ลูดผ่าน ก็เป็นแบบ x x ตัวที่ 2 นะคะ แล้วก็ a 2xa นั่นเองนะคะ ก็ 24 ถูกลดไป 6 นะ 1 2 ใช่ไหมเหลือ 18 หรือเปล่า ลองนับกันดูนะคะ แล้วก็หลักที่ 18 แล้วก็จบจ้าทีนี้งาน key cover เนี่ย เราจะต้องเหลือช่องเขาไว้สำหรับในการใส่ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือจำนวนลด เวลาที่ขวัญลดก็ลด 5 5 ครั้งที่ 2 แล้วก็ 4 แล้วก็ 3 2 ครั้งนะคะ ไม่งงเนาะ และหลักสุดท้ายเลยนะคะ เราก็ งงไหมไม่งงใช่ไหม ก็คือ 5 ก็คือ 5 แถว 5 แถวครั้งที่ 1 5 แถวครั้งที่ 2 แล้วก็มา 4 แถวครั้งที่ 1 แล้วก็มา 3 แถวแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ หลักสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ A หมดทุกหลักเลยนะคะ ก็เท่ากับว่า 18 ถูกลดรวบทีเดียวนะคะ ก็เท่ากับเหลือ 9 นั่นเอง A ตัวที่ 8
โอเคค่ะ รูปทรงเขาก็จะเป็นลักษณะทรง A แบบนี้เนาะมาดูความกว้างกันก่อน ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ 2 กว่านะคะ 2 นิ้วกว่าๆเกือบ 3 นิ้ว ถ้าเอาตรงแค่ตรงช่องที่ใส่กุญแจนะคะ ก็อยู่ที่ 3 นิ้ว แต่ถ้าเลยถึงปลายขาเขาก็อยู่ประมาณ 4 นิ้วกว่า ก็ถือว่า กว้างพอสมควรสำหรับใครที่มีพวงกุญแจที่เล็กกว่านี้ก็ย่อส่วนลงได้นะคะ หรือถ้าใครเป็นลักษณะของคีย์การ์ดอย่างที่บอกเริ่มต้นไป ตัวของ ผีไร้หน้าตัวนี้เขาก็จะต้องกว้างขึ้นอ้วนขึ้นกลมขึ้นนะ ก็ว่ากันไปแล้วแต่น้ำหนักมือแล้วก็ขนาดหัวเข็มที่ใช้กันด้วยนะคะ โอเค พูดกันมาขนาดนี้แล้วเรามาถักส่วนหน้ากันนะคะส่วน
หน้ากากของเขานั่นเองนะคะ ขวัญขอใช้สีขาวนะคะ ขอเอาย้ายมุมก่อนนะ โอเค เราก็จะถักเหมือนเดิมค่ะ คล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ พันไหมที่นิ้วให้เรียบร้อยก่อน ปึ๊ด บิดห่วงนะคะกลับหัวกลับด้านให้เสร็จเรียบร้อยจากนั้นแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะหัวเข็มตัวเดิมนะคะเราไม่ได้เปลี่ยนหัวเข็มนะโอเคคล้องหัวเป็นวงกลมเสร็จแล้วขึ้นโซ่เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราจะถักตัว x ค่ะ ปึ๊ด1 2 3 4 5แล้วก็6จริงๆแล้วหน้าของผีไร้หน้าตัวนี้หน้ากากเขาอะเขาจะเป็นวงรีเนาะแต่ขวัญก็ไม่ได้ถักเป็นวงรีนะขวัญขอถักเป็นวงกลมแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดถักจะได้ถักตามได้ง่ายๆเนาะหรือเปล่าเอ๊ะยังไงก็ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็พูดคุยกันได้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะเราก็ไม่ว่ากันโอเคเริ่มต้นนะคะหลักนี้เราจะใส่ตัวคูณแม่6หรือกันถักตัว V นั่นเองนะคะซ้ำหน้าจุดเดิม2ครั้งนะคะหลักเดิม2ครั้ง V ตัวที่1ปึ๊ด V ตัวที่2นะคะทำแบบนี้ไป6ครั้งเลยค่ะ โอเคก็ได้มาแล้ว2แถว12หลักนะคะมาในแถวที่3เราก็จะใส่ตัว x 1ค่ะ แล้วก็ใส่ v 1ทำแบบนี้เหมือนตอนที่เราถักช่วงขาเนอะจำได้กันอยู่นะคะก็ 1x 1 v นะคะก็ขยายแบบนี้ไป6ครั้งนะคะ อย่าลืมนับหลักกันด้วยนะคะถ้าผิดพลาดไปหน้าเบี้ยวนะจ๊ะ1 2 3ในแถวที่4นะคะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตดึงใหม่กันนิดนึง ในแถวที่4นะคะเราจะถักเริ่มต้นด้วยการถัก V ค่ะ1ครั้ง เมื่อครู่นี้เราได้18หลักใช่ไหมคะหลักที่1เราถัก V เพราะฉะนั้นเราจะถักที่เหลือไปอีก9หลักแล้วเราก็จะมาใส่ V อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือ 1V 9x นั่นเอง แล้วก็9นะคะก็เท่ากับว่าแถวนี้เราได้ทั้งหมด20หลักจะสังเกตว่าเขาจะเริ่มเรียวขึ้นเห็นไหมคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะโอเค แล้วเราก็ถักเป็นปกติเลยค่ะ โอเคมาถึงแถวสุดท้ายกันแล้วนะคะเราก็เหมือนเดิมค่ะใส่ V ปึ๊บ1 2จุดเริ่มต้นนะคะจากนั้นแล้วเราก็ถักไป10เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10จากนั้นแล้วเราก็ใส่ V แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะเห็นว่ามันงุ้มไม่ต้องตกใจเพราะว่าหน้ากากเขาก็จะเป็นแบบเหมือนหลังเต่าน้อยๆนะคะ โอเคก็ลูดเลยค่ะเหลือปลายไหมให้ยาวไว้นิดนึงนะคะเผื่อในการเย็บหน้าตาเขาก็จะป่องๆนิดนึงนะคะโค้งแบบนี้แล้วก็ไป ติดตานะทำตกแต่งประกอบชิ้นส่วนกันค่ะ
โอเคค่ะ หน้าตาของ ตัวผีไร้หน้าเราก็เสร็จแล้วนะคะ อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะว่า แต่ละบุคคลจะออกมาเป็นกันยังไงนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะ ขวัญจะแปะลิงก์LINE group เอาไว้นะคะ เราก็เข้ามาเม้าท์มอยกันใน LINE group ของเราได้เลยนะจ๊ะ คลิปวันนี้ก็ยาวไปแล้วขวัญคงต้องไปกันก่อน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
โอเคค่ะ ถ้าดูกันถึงตอนนี้แสดงว่าติดตามกันจนครบแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกันยาวๆนะคะ เราก็ต้องกดติดตามกันด้วยค่ะ ก็กดตรงนี้ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย ที่จะไม่ให้พลาดวิดีโอเลยก็คือการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันอย่างยาวๆค่ะ